แบบทำดีไหม
โอเค
ต่อกับ part 2นะครับ
ก็มา part 2 กันอีกแล้วนะคะ
จากที่เลือดผมเหลืออยู่เป็นครึ่งหัวใจ
<laughs> คือเหมือนจะ
คือตอนแรกไปเช็คมานะฮะเวลามันไม่เดิน จี จี
ดู
ด้านล่างนี่มันค่ำมะเนี่ยทำไม
เดี๋ยวขอเพียบเลย
ผมรู้สึกไม่กล้าลงไปเลย
Up 20 minutes see you next episode ก็
โอ้โห
มีใครมีได้เก็บแอปเปิลมาไหมครับ
มีเม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง เรียกเป็นเม็ดเลย
โอ้โห
มี
จริงๆเราควรจะ
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เก็บแอปเปิลไว้เยอะๆแต่เจอ
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
diamond อีกแล้วครับเนี่ย ตัวสกัด
ผมนี่ลุมตีเจอเพชรเลย
เอ้ยจะตายแล้วตายแล้ว
เมื่อกี้เจอเพชร
แหลกแหลก
เออ
เลยเอาไปลองดีกว่า
เออ
เอ้า
มันแหลกอะ
อ้าว ไปซะแล้ว
ฮะไป
มันแหลกอะมันจู่ๆมันก็
เอา
จะไปซะแล้ว
โดนซอมบี้ตบตายแล้วก็
เดี๋ยวนะ
ไปตั้งแต่ part แรก
หัวโปกู
part สอง
อ่ะแอปเปิล เม็ดหนึ่ง
อืม
โอเค thank you ครับ
มาก
อืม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 
โอ้
ของเพียงความ
ลงนี้ปรับมันระดับ
ไม่แปลก
easy แล้ว
มันเกิดขึ้นกับพวกเราละ
ก็มันจะยาก
ไม่แปลกหรอกที่หัวเซิร์ฟมันไปเพราะเป็นคนเปิดด้วย
น่าจะมีแบบว่าน่าจะสักครบเวลาสัก1 ชั่วโมงสามารถ respawn ได้อะไรอย่างเงี้ย
What
น่าจะดีเหมือนกัน แบบรีไปรอบๆอ่ะคนที่ตายแล้วสามารถกลับมาได้
น่าจะมีค้าไปชุบนะ
ไปชุบ
ครับ100ใบก็ไม่พอ
อย่างนั้นก็ได้เหรอ เดี๋ยวผมขอลงไปหา Diamond
มีไว้ให้โอกาสสองชีวิต <laughs> อย่า มันแหลกแต่จู่ๆก็ตกลงไปโดนซอมบี้แล้วก็ตาย
X Y Y นี่ก็ต้องเป็น Y 2
เป็นอะไรที่
เดี๋ยว
ร้าย what the fuck
ผมขอลงไปหา Y7 เดี๋ยวเลย
นี่ผมสุด ขนมาสุดละ
ครับ อืม
อุ้ยแตก
หึ
แตกครับพี่แตก
เรื่องแตกนี่ไม่ได้เลยเนี่ย
มีปฏิกิริยาทุกรอบ
<laughs>
ผมจะไม่ลงถ้ำเป็นอันขาด ถ้าได้เกิดรอบนี้
ให้โอกาสเกิดรอบหนึ่งครับ
ถ้าบวกนี่เราจะเป็นเซตเราจะเป็นทีมเซตเดียวที่อาจจะมีของเหล็กทุกชนิด
เพราะเราฟาร์มอย่างเดียว
<laughs> เราไปไม่ถึงเพชร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้เจอเหลือ
โอ้โห
ไอวีน
ใช่เหรอ
ตกทีอ่ะ
มา ตกใจ
เอาเป็นว่าเราจะเกิดได้อีกรอบ
เดี๋ยวผมไปเช็คก่อนมันเช้าหรือยัง
เฮ้ยแรกแบบยังไม่เลิก
ลืมเช็คเลยว่ามันเช้าหรือยังประเด็น
มันยังค่ำอยู่เลยนะ
อ้าว นี่เราลงทางไหนวะ
อืม
เออเอาไว้ เดี๋ยวผมไปเช็คกำนันหน้าประตูเดี๋ยวผมไปเช็คประตูก่อน
โซสวิมอินลาวา
อะไรแล้วกัน
อ้าว
มันตามไป
พี่อาร์ตไปแล้วฮะ
เดี๋ยว ให้เขารีใหม่แล้วกันเนาะ นี้มันผมแหลกอ่ะ
โอ้
แล้วก็ตายให้เขาโอกาสชีวิตแล้วกันเอาเป็นว่ารอบนี้ตายแล้วตายเลยเนาะ
โต๊ะ เราไปครึ่งหลอด
อันนี้คือตายแล้วตายก็คือจะดูได้ เฮ้ยอี
ก็รอบเมื่อกี้ผมลืมไปเลยว่าผมลืมตั้งค่าไอ้นี่เวลามันไม่เดิน
อ๋อ
มันก็เลยเออจริงด้วย part แรกก็ยังไม่เริ่มเอาแล้วสกาเลตอยู่ไหน อ๋อเห็นแล้ว
เดี๋ยวฟอร์มหาย
ไอไอคนที่แบบไอเนี้ยหลังจาก part นี้คือตายแล้วตายจริงเลยนะ part ที่แล้วมัน fail ไม่เป็น part fail หมดเลย
เฮ้ยรีทำไม
ไม่ part ที่แล้วกูลืมเวลา
ไม่อ่ะแล้วดูทีมกูดิ ทีมกูเขาเอากันที่ไหนกันเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
เอา
ก็ได้อยู่นะ แต่มันจะไอ้นี่นะเว้ย
มึงดูเรื่อง ถ้ามึงรีจริงอ่ะมึงต้องรีหมดเลยทุกคนอ่ะยกเซิร์ฟใหม่หมดเอาเล่นใหม่หมดอ่ะถ้าจะรีอ่ะ
เล่นใหม่ก็ได้
เอา
แต่ว่าอย่าเลยดีกว่า
เว้ย
มันจะช้ามันจะช้านะ
เอาเป็นว่าตายแล้วตายเลยก็ได้
ใช่ผมก็รู้แต่มันช้าแล้วดูดิแล้วมาทำอีก เกิดโศกนาฏกรรมเนี่ยเดี๋ยว
ไม่คือกูแหลกไงกูแหลกคนเดียวเลยโอเค
อ๋ออาหาร
โอ้มีอยู่นี่หว่าโทษที อ่ะให้คืน
ลองเปลี่ยนทางขุดดีกว่า
อู้
เปลี่ยนไปเป็นทางตรงข้าม
เจอเหล็กแฮะ เจอเหล็กกับเป็น
โอ้โหเจอ lapis เลยตกใจ
อู้เหล็กด้วย
ตกใจเจอ lapis นึกว่าเจอเพชรเพราะมันเป็นสีฟ้า lapis สีน้ำเงินนี่หว่า lapis นี่ช่วยอะไร ขุดไปก่อนนะ enchant เหรอ
น่าจะ
19ก็น่าจะช้า
อู้โคก็มีแฮะ
เราต้องคิดก่อนว่าเราจะได้ enchant หรือเปล่า เฮ้ย
เพชรเรายังไม่เจอเลย
เจอกัน บนหัวเราเลย มีมอนอ๋อทางสะดวก มีลาวา เขาบอกว่าลาวาเป็นสัญญาณของเพชร
บางครั้งก็ไม่จริงนะ
เชื่อในคำนั้นงั้นผมจะขุด
เอ้ยเจอเหมือง
ผมอาจจะตาย เจอเหมือง
อ่า
เฮ้ย โอ้ยมันวาย12พอดีเลยผมว่าต้องมีแล้วอ่ะต้องมี ขุดอ่ะ
ตอนนี้ผมกำลังขุดโค
ผมว่า ลาวา
อย่างเยอะ เยอะมาก
กลับมา เอาผมกลับมาหาพวกคุณแล้วพวกคุณก็กระจัดกระจายไปแล้ว
<laughs>
เยอะมาก
ไปแล้ว
อุ้ยแตะคามือเลยแฮะ
แน่
ไปแอกครับไปแอก ไม้หักแล้ว ไอ้
อุ้ย เสียวอันนี้มากเลยเนี่ยบล็อกมันทับอ่ะ ไม่ใช่เราเผลอขุดแล้วมันแหลกแล้วมันบั๊กไปติด ตาย
อู้ ได้โคมาเยอะ36
เหล็กผมขอไปทำเลย แต่เจอผมแล้วผมไม่ปลอดภัย
หลงทาง
หลบชัก
โอ้โห
โอเค
นี่ใครเขาเพิ่งเริ่มต้น
เป็นครับคุณ
โอ้ ย
ไม่เขาของมันเยอะจุงเบย
ของกูวางเอง
โอเค
ลาวามันรอบตัวเราเลยเว้ย
อ๋อ
เจอ diamond เร็วๆเนี่ย
เออผมเจอ เหล็กมาสี่อันนี่หว่า
lapis อีกแล้วเหรอ lapis ผมจะมีเจอ stack นึงแล้วแหละ อ๋อ
ราพิ
ลาวาเป็นสัญญาณของ lapis
มาก่อน
เข้าใจ
เดี๋ยวนะทำไม part หนึ่งทำไม part หนึ่ง กดแท็บแล้วต่างจาก
เฮ้ย
part นี้มากเลย
โอ้ย
วิธีการกดที่ดีต้องเริ่มกดจากจุด
โอ้ย
เฮ้ยใครวะ
ไม่มีฮะ
โอ้
มีบ้าง
โอ้
โอ้ย
เราเจอกัน
โอเค ผมว่าผมจะได้แล้วเร็วๆนี้
หางเหรอหางเรื่องใหม่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวลืม
ไม่ใช่พี่ diamond
อ๋อ เย้ข่าวดีกูหลงทางต่อไป อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวหา
เฮ้ยเจอทองแล้วโอ้ย
เอามาให้ผมก่อนเลย
ไหนจริงว่า
เยี่ยมไปเลย
แต่ทองมันใช้เยอะ
มันต้องใช้เยอะ
มันใช้เยอะมาก ประมาณ ทุกทุกช่อง ใช้แอปเปิลช่องแล้วก็ที่เหลือทองหมดเลย
ผมตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวทำไงได้แบบ
เฮ้ยเจอเพชรของจริง
ไหนอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวคุณได้โชว์เดี๋ยวคุณโชว์
มันต้องไปหาจังหวะนี้
เฮ้ย yes
เอ้ย
yes
ตกใจหมดแล้วโอ้โหห้าก้อน
เฮ้ย มันเป็นอย่างเงี้ย
ตรงไหนก็เนี่ยผมไม่เจอ
สามก้อน
มาต้องลงเลย
สาม สี
คือตอนเนี้ยใครก็ได้เดินไปดูทางหน่อยได้ไหม
่ ห้า
อ่ะ
หก
ตอนนี้ผมก็หลงทางเหมือนกันเนี่ย
เจ็ด
เอานี่ไง ใช่ป่าวะเนี่ย
แปด
ไม่ไหวละหิวแล้ว
เก้าเย่ เรียบร้อย
ประทังชีวิต
ให้มาเก้าก้อน
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ได้ชุดหนึ่งชุดเราจะทำอะไรก่อนเดี๋ยว ดาบเหรอแจกทุกคน
ผมไม่เอาอะ
แต่ ทำ pickaxe ก่อนเลยทำ
ผมใช้เหล็กพอ
pickaxe ทำ pickaxe เลย
ถ้าใช้ไปใช้ก่อน
อ๋อ ผม save ก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายแล้วมันไม่ แล้วผมมาทางไหนวะเนี่ย
นี่ถ้าเกิดจะเดินมาที่
ผมหลงทางแล้ว
ถ้าเกิดจะเดินมาเก็บของมาเดิน
ผม เฮ้ยใครอยู่ข้างบนผมละใครอยู่ข้างล่างผมนี่เหรอ
มาหาผม
อ๋อทางที่ผมขุดแล้ว นี่ผมอยู่เนี่ย
เจอทองแล้ว
ใคร สกินสตรีมนะ
ออกไหม
ไม่ใช่ผม
อ๋อพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อผมบอกชื่อโอ๊ตครับ
ชื่อโอ๊ตใช่ไหมนะ
อ่าฮะ
อุ้ยเจอเพชร
แล้วสตีฟอะ
เซฟครับ
น่าจะ อะไรนะครับ
เซฟเซฟ
โอเค
อ๋อโอเคครับ
วัด โอ้ แล้วเรากดเพื่อเห็นแดงๆคืออะไร
pickaxe เหรอ
ชิป อ้าว อ้าว
หาเหล็กเพิ่มดีกว่าผมว่า
อุ้ย หินใต้เจอเพชร
เนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าเขาเจอ
เขาพูดอยู่นะผมไม่ได้ยิน
อ้าวเหรอผมไม่ได้ยินนะ
เออ ได้กี่ก้อนฮะ
ได้มาห้า
อุ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว เจอคนนะครับ
จริงๆเราทำเอาเจอคนเหรอไม่ใช่เหรอ
หมายถึงเจอพวกคนน่ะเมื่อกี้หลงทาง
อ๋อ บ้าไม่หลงหรอกเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ใกล้กัน
แล้วของผมไม่เห็นชื่อไงนะครับรู้สึกมองแบบ
ผมทำ pickaxe แล้วนะ ผมเก็บไว้ในกล่องแล้วผมไม่ใช้
เอามาร์คเส้นดีกว่าผมแตกตามมือ
มีใครยังไม่มีดาบเหล็กบ้างฮะ
มีแล้วมีแล้ว
โอ้
เดี๋ยวผม มีหรือไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวผมโยนให้
แต่นะ
ผมไม่มี
กำลังคิดอยู่
มีคนดูดไปละ เก็บเลยฮะเก็บเลย
อ๋อเอาครับ แล้วก็ใช้หินเนี่ย ขอบคุณครับบอกเลยก็มาครับ
ขอ ขอทำสิ่งที่ดีสำหรับตัวผมแบบ
เป็นเกย์
ครับช่วยกรอบกันดีกว่าครับ
เฮ้ย ทางหาย
อ่ะ
อ๋อ
นั่นนี่
ลงผิดรู
โอ้ตกใจ โอ้หนึ่งสองสาม
เนี่ยผมว่าแล้วผมขุดถ้าเราขุดลงไป
เอา
ทางไหนนะทางซ้ายอ่ะ ทางซ้ายของเรามันอยู่ทางไหนวะคือมันจะไปทางหิมะเออซึ่งแร่มันจะน้อยอ่ะ ว่า ก็เลยกลับด้าน
อยู่ด้วยกัน
ทฤษฎีแม่งโหสุดยอด
พีทาโกรัส
ครับ
อะไร
อย่าพูดถึงดิ
แกเริ่ม อยากเริ่ม
โอเคชุดเกาะ
สี ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ให้แม่ด้วย
ทองอยู่ข้างหน้าละ
ขุดเลย
แต่แค่ไม่กล้าไปขุด
ขุดทอง
ขุดเลยเอาไม้ให้ผมเองขุดแล้วเอาไม้
พูดถึงทองแล้วขุดต้องขุดทอง
ทอง
ทอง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 เหลืองละอ่ะ
คือเวอร์ชันเก่ามันใช้เศษทองครับแอปเปิลได้ปะ
เวอร์ชันนี้ก็ได้
ได้เหรอไม่ได้
เลย
ไม่รู้ ไม่ค่อยรู้
เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะคือหลอดอาหารผมไม่ลดสักขีดเลยนะ
ก็ค้างอ่ะ
ผมกินรถไปหลายขีดแล้วแล้วก็กินเพิ่มนะ
เอ๊ะแน่จริงรถเลือดแข่งกับเรา
เฮ้ย อุ้ย
ต้องรีบหาทองอ่ะ
ได้มา4 ก้อนเอง
มันต้องการประมาณ
แต่
อุ้ยเหล็กเพียบเลย เก็บแบบ
โอ้ย ทางเดินแม่ง
ได้ยินเสียงแม่มดอีกแล้วตัวเดิมเลย
เฮ้ย border
ตกใจ ตัวอะไรไม่รู้
เออไม่ได้หรอก
โอ้ย
เพราะว่า
เรือ
ลายมันว่าถ้า
What the
เยอะเกินไปอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้
อุ้ย border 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 จะตาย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 
ตาย
ตายหมด
ตายหมดเลย
เกิดอะไรขึ้น
อ่ะ
อ่ะนี่คืออะไร
border